ดูดวงคนเกิดวันจันทร์ ลักษณะรูปร่างและนิสัย ผิวขาวเหลือง รูปร่างงดงาม มักจะเป็นคนน่ารัก ใบหน้าส่วนใหญ่จะเป็นรูปไข่ หน้าตาสละสลวย เป็นคนมีเสน่ห์ ติดตรึงใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดี นิสัยอ่อนโยน ละมุนละไม กิริยานุ่มนวล มีมารยาท เป็นคนขี้เกรงใจ สีประจำวัน ขาวนวล เหลืองอ่อน อัญมณี ไข่มุก เครื่องเงิน พระประจำวันเกิด ปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร ต่อไปจะเป็นการทำนายตามหลักทักษะเสวยอายุ ดวงตลอดชีวิตโดยส่วนมากของคนเกิดวันจันทร์ ช่วงอายุ 16 ปี พระอังคารเสวยอายุและพระอังคารก็จะเสวยตัวเองด้วย ให้ระมัดระวังเรื่องการเสียทรัพย์ ระวังศัตรู การเจ็บไข้ได้ป่วย ควรบูชาพระอังคารจึงจะดี ช่วงอายุ 17 ปี พระพุธแทรกพระอังคาร ระยะนี้มีโชคดี จะได้ลาภผลจากมิตรสหาย การงานต่างๆอยู่ในขั้นที่ดี สิ่งต่างๆที่ทำไว้จะได้ผลยิ่งดี ควรบูชาพระพุธและพระอังคาร จึงจะเกิดผลดียิ่งๆขึ้นไป ช่วงอายุ 18 ปี พระเสาร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุให้มาก ตลอดจนระมัดระวังเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัย มีโอกาสเดือดร้อนเรื่องที่อยู่ ควรบูชาพระเสาร์และพระอังคาร จึงจะบรรเทาโทษทุกข์ สะเดาะเคราะห์ได้ ไม่ควรเดินทางไกลในช่วงอายุนี้ ถ้าจำเป็นจริงๆ ควรบูชาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนไป ช่วงอายุ 19 ปี พระพฤหัสบดีแทรกพระอังคาร ระยะนี้มีโอกาสได้ลาภผลเงินทองต่างๆ กิจการที่ทำไว้บรรลุผลดี แต่ถ้าจะดีกว่านี้ ควรบูชาพระจันทร์ และพระอังคารและพระพฤหัสบดี จึงจะนำโชคลาภมาให้ ช่วงอายุ 20-23 ปี อยู่ระหว่างพระพฤหัสแทรกและพระพุธเสวยอายุ ระยะนี้มีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ มีโชคลาภ แต่ก็จะนำทุกข์มาให้โดยผู้ใหญ่ ควรบูชาพระพุธ พระอังคาร พระพฤหัสบดี จึงจะมีแต่เรื่องดีๆ ช่วงอายุ 24-25 ปี 8 เดือน พระพุธเสวยอายุและพระพุธก็จะเสวยตัวเองด้วย ระยะนี้มีโชคลาภดี จะทำกิจการใดๆมีผลดีทุกประการ ควรบูชาพระพุธ สิ่งที่ทำไว้จะประสบผลสำเร็จดีขึ้น ช่วงอายุ 26-27 ปี พระเสาร์แทรกพระพุธ ระยะนี้ให้ระมัดระวังเกิดคดีความ หรือจากถิ่นที่อยู่อาศัยและมีศัตรูคอยปองร้าย ควรบูชาพระเสาร์และพระพุธ เคราะห์ร้ายจะกลายเป็นเบา จากเรื่องดีจะเจอเรื่องดีกว่าเดิมช่วงอายุ 28-30 ปี พระพฤหัสบดีแทรกพระพุธ ระยะนี้เดินทางไกลไม่ค่อยดีนัก ถ้าหยุดไปก่อนได้จะดี ถ้าการทำงานอยู่บ้านมักจะเกิดผลดี การทำงานอยู่กับที่มักจะเกิดผลดีกว่า และมีโอกาสได้พบคนรักและคู่ครอง ควรบูชาพระพฤหัสบดีและพระพุธ จะมีโชคดีขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงอายุ 31-32 ปี พระราหูแทรกพระพุธ ระยะนี้ไม่ค่อยมีโชคลาภ ทำอะไรก็มีแต่เสียแต่เสีย ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดและการกระทำของตัวเองไว้ให้ดีๆ มีศัตรูคอยคิดร้าย มีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระพุธและพระราหู จึงจะสะเดาะเคราะห์กรรมไปได้ และจะประสบเจอกับเรื่องดีๆ ช่วงอายุ 33-35 ปี พระศุกร์แทรกพระพุธ ระยะนี้มีโชคลาภดี ทำอะไรก็มีผลดีตลอด นับว่าเป็นโชคดี นับว่าเป็นขาขึ้นของคนเกิดวันจันทร์อย่างมาก ควรบูชาพระศุกร์และพระพุธ ชีวิตจะยิ่งราบรื่นขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงอายุ 36 ปี พระอาทิตย์เข้าแทรกพระพุธ ระยะนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยหรือคดีความทำให้เสียทรัพย์ จากที่อยู่ การเดินทางมักจะได้รับความลำบาก มักจะต้องเจอกับเรื่องร้ายแรงและอุปสรรค ให้ระมัดระวังให้ดี ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระพุธจึงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ช่วงอายุ 37-38 ปี พระจันทร์เข้าแทรกพระพุธ ระยะนี้กิจการงานต่างๆส่งผลดี เพราะพระจันทร์กับพระพุธเป็นคู่มิตรกัน ทางเสียหายมีน้อยมาก ยกเว้นแต่ตัวเราจะทำทุจริตเสียเอง ควรบูชาพระจันทร์และพระพุธ การงานจะก้าวหน้าขึ้นแบบรวดเร็วมาก และถ้าเกิดเรามักจะพูดแต่สิ่งดีๆ ชีวิตก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และถ้าหากบูชาพระจันทร์และพระพุธ ชีวิตและการลงทุนช่วงนี้มักจะเจอแต่กำไรและสิ่งดีๆ ช่วงอายุ 39-40 ปี พระอังคารแทรกพระพุธ ระยะนี้ให้ระมัดระวังเสียทรัพย์ หรือเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ กิจการงานที่ทำ ทำมากได้ผลน้อย ทำน้อยแทบไม่ได้ผลเลย ระมัดระวังคำพูดให้หนัก ระมัดระวังคำพูดทำให้เกิดเรื่อง ควรบูชาพระอังคารกับพระพุธ แล้วจะพ้นภัย ช่วงอายุ 41 ปี พระเสาร์เสวยอายุและเสวยตัวเองด้วย ให้ระมัดระวังสุขภาพ ความเจ็บป่วย อุบัติเหตุและอุบัติภัยทุกชนิด ให้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกไว้ให้ดี และมีโอกาสเสียทรัพย์สูง ควรบูชาพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นสีของคนเกิดวันจันทร์ แล้วทุกข์ร้ายจะกลายเป็นดี ช่วงอายุ 42-43 ปี พระพฤหัสบดีเข้าแทรกพระเสาร์ ระยะนี้ไม่ควรเดินทางไกล โดยเฉพาะในทิศตะวันตก ให้ประกอบกิจการอยู่บ้านหรืออยู่ใกล้ๆ หรือว่าไม่ควรเดินทางไกลจากถิ่นที่อยู่มากนัก จะประสบผลดี จะได้ลาภจากผู้ทรงศีล พระ ครู อาจารย์ ควรบูชาพระพฤหัสบดีและพระเสาร์ จะทำให้ชีวิตราบรื่น และ มีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ช่วงอายุ 44 ปี พระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะเวลาภายใน 10 วันแรกๆ ให้ระมัดระวังให้มากจะมีเรื่องเดือดร้อน เมื่อผ่านพ้นไปแล้วจะมีโชคลาภดี แต่มีศัตรูผิวเนื้อสีดำ คอยให้ร้ายปองร้ายอยู่ คอยอิจฉาริษยาเราอยู่ ควรบูชาพระราหูกับพระเสาร์ที่เป็นคู่มิตรกันจึงจะบรรเทา ช่วงอายุ 45-46 ปี พระศุกร์ แทรกพระเสาร์ระยะนี้มักจะมีศัตรูทำให้คุณเดือดร้อน ทำการสิ่งใดก็ให้ระมัดระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีและการใส่ความ ให้บูชาพระเสาร์ภายหลังจะเกิดผลดีทุกประการ ช่วงอายุ 47 ปี พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ระยะนี้ทำอะไรลงไปมักจะมีแต่เรื่องเสียทรัพย์ ลูกน้องบริวารทำให้เดือดร้อน ได้รับความยากลำบากกายลำบากใจ ไม่ควรทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว ไม่ควรลงทุนเยอะเกินไป ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระเสาร์จึงจะบรรเทา ช่วงอายุ 48 ปี พระจันทร์แทรกพระเสาร์ระยะนี้โชคลาภดีกิจการงานต่างๆประสบความสำเร็จดี ควรสวดคาถาเงินล้าน บูชาพระจันทร์และพระเสาร์ชีวิตจะพุ่งเป็นกราฟขึ้น ช่วงอายุ 49 ปี พระอังคารแทรกพระเสาร์ระยะนี้ให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ เสียทรัพย์ และเรื่องเดือดร้อนต่างๆมากมาย มีเรื่องเข้ามาไม่เว้นในแต่ละวัน ควรบูชาพระอังคารและพระเสาร์แล้วจะมีโชคลาภ และควรงดการเดินทางไกล ช่วงอายุ 50 ปี พระพุธแทรกพระเสาร์ระมัดระวังเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อน ปวดท้อง ระมัดระวังอาหารที่รับประทาน พยายามอย่าทานของเผ็ดมากเกินไป และผู้หญิง โดยเฉพาะผิวเนื้อดำแดงจะให้โทษคุณ ให้บูชาพระเสาร์แล้วจะเจอสิ่งดีๆ ช่วงอายุ 51 ปีถึง 53 ปี 4 เดือน พระพฤหัสบดีเสวยอายุและเสวยตัวเองด้วย ระยะนี้มีโชคลาภ กิจการงานส่งผลดีมาก มีโชคลาภมามิได้ขาด ควรบูชาพระพฤหัสบดีจึงจะเจอเรื่องดีตามลำดับ ช่วงอายุ 54-55 ปี พระราหูแทรกพระพฤหัสบดี จงระวังเรื่องการเจ็บท้องหรือในส่วนใดส่วนหนึ่ง มีโอกาสเสียเงินเยอะ หรือจากถิ่นที่อยู่ มีโอกาสจากกับบุตรภรรยา ควรบูชาพระราหูและพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทา ช่วงอายุ 56-58 ปี 3 เดือน พระศุกร์แทรกพระพฤหัสบดี เป็นคู่โชคลาภ ระยะนี้มีโชคลาภดี กิจการงานทุกอย่างประสบผลสำเร็จอย่างง่ายดาย ทำน้อยได้มาก แต่ถ้าทำมากก็จะได้มากสุดๆ ควรบูชาพระศุกร์และพระพฤหัสบดีที่เป็นคู่โชคลาภจึงจะมีโชคดีขึ้น ช่วงอายุ 59-60 ปี พระอาทิตย์แทรกพระพฤหัสบดี ถึงแม้จะเป็นคู่มิตรกัน แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ การเสียทรัพย์ ควรบูชาพระอาทิตย์และพระพฤหัสบดี จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่มาคอยช่วยเหลือ ช่วงอายุ 61-63 ปี พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดี ดีตอนแรกร้ายตอนหลัง ให้ระมัดระวังผิวขาวคนผิวขาวเหลืองโดยเฉพาะผู้หญิง จะทำให้คุณเสียทรัพย์ ควรบูชาพระจันทร์กับพระพฤหัสบดี ช่วงอายุ 64-65 ปี พระอังคารแทรกพระพฤหัสบดี ให้ระมัดระวังผู้ใหญ่กล่าวโทษ ใส่ความให้โทษ มีเหตุร้าย ให้บูชาพระอังคารและพระพฤหัสบดี จากร้ายจะได้กลายเป็นดี ช่วงอายุ 66-68 ปี พระพุธเข้าแทรกพฤหัสบดี ระยะนี้โชคลาภและกิจการงานดี ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากความสามารถของตัวเอง ควรบูชาพระพุธและพระพฤหัสบดี ช่วงอายุ 69 ปี พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย มีโอกาสเสียทรัพย์ ระมัดระวังผู้หญิงผิวขาว ผู้ชายผิวดำจะมาหาเรื่องคุณ ควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระเสาร์จึงจะดี ช่วงอายุ 70 ปี พระราหูแทรกพระอังคาร ระมัดระวังอัคคีภัยจากถิ่นที่อยู่อาศัย มีเรื่องเสียทรัพย์ ควรบูชาพระราหูและพระอังคาร ช่วงอายุ 71 ปี พระศุกร์เข้าแทรกพระอังคาร ระยะนี้การงานถ้ายังทำงานอยู่ มีโอกาสประสบความสำเร็จ สมหวังสมประสงค์ ให้บูชาพระอังคารและพระศุกร์จะดีมาก ช่วงอายุ 72 ปี พระอาทิตย์แทรกพระอังคาร ระยะนี้ทำอะไรลงไปควรคิดให้รอบคอบ มีโอกาสเกิดเรื่องเสียหาย ระวังศัตรูหรืออุบัติเหตุ ควรบูชาพระอาทิตย์และพระอังคาร ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูกัน แต่ถ้าบูชาดีๆ ก็จะพ้นภัย ช่วงอายุ 73 ปี พระจันทร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้จะพบเจอกับโชคดีและลาภผลต่างๆ กิจการงานดีขึ้น และควรบูชาพระจันทร์และพระอังคารจึงจะดีมาก สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์ประสบความสำเร็จในชีวิต สวัสดีครับ ในชีวิต สวัสดีครับ